นี่คือภารกิจพิสูจน์สมรรถนะ Isuzu King of Trucks Euro 5 Max ตะลุย 3 เนินโหดสุดท้าทาย ตาก แม่สอด บรรทุกเต็มพิกัดกว่า 50 ตัน คนขับตัวจริงกับประสบการณ์การวิ่งเส้นทางนี้กว่า 4 ปี และนี่คือคุณต้องและคุณหนุ่ย พนักงานขับรถขนส่งสินค้าของห้างหุ้นส่วนจำกัด BN Logistics ที่จะมาร่วมภารกิจกับเราในครั้งนี้ เส้นทางท้าทายสุดโหดระยะทางกว่า 70 กิโลเมตร ผ่านจุดสูงชันถึง 3 จุด โดยนี่จะเป็นการทดสอบเปรียบเทียบระหว่าง Isuzu King of Trucks Euro 5 Max กับ Euro 3 ออกสตาร์ทจากจุดเริ่มต้น 3 แยกตากกิโลเมตรที่ 83 ถึงปลายทางแม่สอด ผ่านดอยและเนินสูงชันที่เต็มไปด้วยความคดเคี้ยวถึง 3 จุด โดยมีคุณพานุพงศ์คุ้มรักษาเป็นผู้อำนวยการทดสอบในครั้งนี้ ตอนนี้รถก็กำลังจะขึ้นดอยรวกที่หลักกิโลเมตรที่ 63 ความสูง 736.48 เมตร จากระดับน้ำทะเล และรถกำลังจะไต่ความชันที่ 8.56% ซึ่งช่วงความชันนี้ลากยาวถึง 5.1 กิโลเมตรด้วยกันครับ
ไม่มีตกเลยครับพี่ แรงยังเหลืออยู่เลยพี่
โอ้สุดยอดเลยครับ
ทางเริ่มชันแล้วครับพี่
โอ
ขึ้น้เขา 8% ครับ ขึ้นยาวแล้วชัน
อย่างนี้เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ต้องแต่งตัวไปเลยพี่
อืม
ไม่ไปชะงักกลางเนินไม่งั้นจะทำให้ถอนต่อครับภาษารถบรรทุก
ครับผม เป็นไงครับ
ว้าว
โอ้สบายเลยนะฮะ
ครับผม ปกติต้องลากรอบไปถึง 1,700 ครับพี่แต่นี้รอบ
ครับ
1,500 ต่อเกียร์มาเหลือ 1,300 ยังได้อยู่ครับ
โอ้นี่มัน ยังไม่จบความชันของดอยโลกอีกนะฮะ
ยังครับพี่
ยาวจริงๆ
ยาวจริง สูงจริง ชันจริง หนึ่งครับพี่
หนึ่งครับ
ว้าว
เป็นไงครับ
รอบยังมาเลยครับพี่เติมมาปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ
โอ้ โอ้แจ๋วจริงนะฮะยูโรฮะ
โอ้แจ๋วจริงครับพี่
รอบไวมากเลยนะครับ นี่เป็นจุดเด่นของ VGS Turbo แบบไฟฟ้าตัวใหม่ของเรา
โอ้ขนลุกเลยพี่ พี่ผมขนลุกเลย
เสียวนี่เสียวจริงๆนะ
โอ้โห
โอ้โหขนลุกจริงแล้วเนี่ย
โอ้โห
แล้วรถก็ผ่านดอยรวกไปได้ด้วยดี
เดี๋ยวต่อไปเป็นดอยอะไรครับน้องต้อง
ดอยคาครับผม
ดอยคาทำไมเขาเรียกดอยคาครับ
เพราะเคยคาดอยครับพี่
อ๋อถ้าขึ้นไม่ดีก็คือคาดอยนะฮะ
ครับผม
โอเครู้เรื่องครับ
ตอนนี้รถก็มาถึงดอยคาตรงหลักกิโลเมตรที่ 50 ความสูง 835 เมตรจากระดับน้ำทะเล จุดนี้มีความชัน 8.76% ความท้าทายคือเป็นดอยที่มีทั้งทางลงดิ่งและทางขึ้นชันหลายจุดทีเดียวครับ
ตรงนี้ก็สูงเหมือนกันนะพี่
โอ้โหข้างหน้าสูงจริงฮะสูงแล้วพับโค้งหายไปเลยครับเป็นโค้งลับตา
ครับผม เลนซ้ายเป็นเลนที่ สูงกว่าเลนขวา
อ๋อตอนนี้เราอยู่ในเลนที่ยากที่สุดเลยครับเป็นไงบ้างครับหัวฉีดใหม่เครื่องเงียบขึ้นไหม
ครับ เงียบขึ้นครับพี่การขับ smooth กว่าเดิม
ยูโร 5 นี่เวลามุดรอบมันตกมาแล้วครับเราเหยียบคันเร่งไปเนี่ยการตอบสนองมันต่างยูโร 3ยังไงบ้างครับ
ไม่ต้องรอรอบครับพี่
ไม่ต้องรอรอบ
คือ ใช่พอเติมคันเร่งปุ๊บรอบจะขึ้นทันทีเลยโดยที่เราไม่ต้องเผื่อรอบให้สูงขึ้นอัตราเร่งดีขึ้น
เอาละครับเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเกียร์กลางดอยดูนะครับ ขึ้น สวย
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดเลยครับ Isuzu Euro 5 นะครับใครว่าไม่แรงต้องซื้อไปลองนะครับโอ้โหแรงจริงฮะตอนนี้ประสิทธิภาพการดึงของเบรกไอเสียยูโร 5 เป็นอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกว่าดึงดีกว่ายูโร3ครับรอบจะไม่ไปไวเหมือนยูโร3ครับพี่
นั่นหมายความว่ารอบถูกควบคุมได้ดีกว่า
ครับผมโอ้ โค้งด้วยทำทางด้วยชันด้วย
เฮ้ยแรงมันดีเว้ย
อ้าว3ขึ้นได้นะพี่
เฮ้ยเฮ้ย โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋วลองดู
ลง2ฮึบ อ้าว2ได้ครับพี่
โอ้สวยสวยสวย
ว้าว
โอ้
ไม่ตกเลยครับโอ้จุดนี้แหละพี่เป็นจุดที่น่ากลัวครับผม
อ๋อจุดนี้เลยใช่ไหมฮะ
จุดนี้แหละครับพี่
เป็นจุดที่น่ากลัวของดอยคา
ใช่ เพราะเป็นทางลงชันแล้วก็คดเคี้ยวครับอีกแล้วเป็นโค้งเนี่ยพี่หักศอกเลยครับโค้ง
ลง โอ้โห
สุดยอดมาก อันตรายมากโค้งนี้
เราต้องปล่อยรอบไหลนะครับไหลประมาณรอบเท่าไหร่แล้วถึงจะเหยียบเบรกกดลงนะครับ
หลักๆแล้วจะรักษาอยู่ประมาณ 1,500 ครับ
1,500 1,600ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ต้องได้ลองจริงๆน้ำหนักหนักจริงๆทางลงทางชันปรากฏว่าเบรกไอเสียนะครับหรือที่พี่นักขับหลายท่านเรียกว่าช็อคเบรกอ่ะความรู้สึกในการตอบสนองดีขึ้น
ดึงรอบช้าลง
ดึงรอบได้ต่ำลงช้าลงทำให้รอบเนี่ยขึ้นช้าลง
ใช่ครับผม
นั้นก็หมายความว่าผู้ขี่สามารถลดการกดเบรกเท้าได้
ใช่
ครับเมื่อเทียบกับยูโร 3ยูโร 5ผ่านดอยคาได้สะดวกกว่าไหมครับ
ปกติยูโร3ก็ไม่กังวลอยู่แล้วครับพอมาขับยูโร5ก็ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่เลยทีนี้
ครับ ยิ่งมั่นใจนะครับ
ครับเพราะว่าดีกว่าเดิมครับพี่
ดีกว่าเดิม
ครับผมเอาให้รู้ไปเลยว่า เต็มพิกัดก็จัดได้
แต่พิกัดก็จัดได้นะฮะ
และนี่คือเนินพะวอหรือว่าผารกาตรงหลักกิโลเมตรที่ 25 ความสูง 575.45 เมตรจากระดับน้ำทะเลที่มีความชันถึง 12% และขึ้นชื่อว่าเป็นเนินที่เต็มไปด้วยทางโค้งและซิกแซกมากกว่า 40 โค้งจุดนี้ถือเป็นจุดที่ยากที่สุดจุดหนึ่งของการทดสอบครั้งนี้เลยทีเดียว
ความยากของเขาพะวอคืออะไรครับพี่
ชันโค้ง
ชันไม่พอโผล่โค้งด้วย
ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นจุดที่ชันที่สุดของผาละกาครับ 12%
12%
เลยครับระยะทางยาว 5.8 กิโลครับ
แล้วก็ชันแถมโค้งอีกต่างหาก
ตอนนี้เป็นไงครับ feeling พี่หนุ่ย
ตอนนี้สำหรับ ยูโร 5 สบายเลยครับ รอบเครื่อง 1,600 ยังเหลือ
ช่วงโค้งซิกแซกเมื่อกี้ หรือว่าควบคุมรถยากไหมครับพี่
ก็ถ้า น้ำหนักไม่ balance กันอ่ะยากอยู่ครับ พอเราปล่อยคลัตช์อ่ะแต่คันเร่งอ่ะรถมาเลยจริงๆ
เหมือนที่กดก็มาเนาะกด
มาไวมากยอมรับจริง
สบายทำให้เราไม่เครียดด้วยไหมพี่
ใช่ไม่เครียดไม่กังวลว่าจะถอนตอนไหนเนาะไงมันกำลังมันมาจริงๆ
ในที่สุดทั้ง Isuzu King of Trucks Euro 5 Max และ Euro 3 ก็สามารถขับผ่านทั้ง 3 ดอยสุดท้าทายมาได้อย่างราบรื่น มุ่งหน้าสู่จุดหมายของภารกิจครั้งนี้ที่ตัวเมืองแม่สอด มาฟังความรู้สึกของคนขับทั้งคู่กันครับ
Feeling การขับขี่พี่ดีขึ้นครับผม อัตราการเร่งมาเต็มครับ ตอนนี้ไม่ต้องเผื่อรอบเลยครับ ก็คือขึ้นสบายๆได้เลยครับผม
รอบตอบสนองของยูโร 5 ดีมากครับแต่ละขึ้นแต่ละขึ้นเลยครับลองเองกับมือยืนยัน
ลองเองเลย
100% ครับดอยคาไม่คาดอยแน่นอน 100% ยูโร 5
ยูโร 5 ไม่ถอนต่อไม่รอรอบครับผม
ผู้ใช้ตัวจริงเสียงจริง พิสูจน์แล้ว Isuzu King of Trucks Euro 5 Max เส้นทางท้าทายแค่ไหนก็ลุยได้ เต็มสมรรถนะ ขีดสุดทุกมิติขนส่ง Isuzu King of Trucks Euro 5 Max